เพื่อนได้ยินเสียงอีการ้องไหมครับ ลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีนะ ยิ่งเราอยู่ในป่าแรงมากครับตอนนี้นะ อุ้ย นี่ทุกคน ผมรู้สึกปวดหัวยังไงไม่รู้นะ ปวด หนักตรงนี้ด้วยนะทุกคนหนักท้ายทอยนะ เหมือนมีอะไรอยู่ท้ายทอย โอ๊ย ว้าว ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับเข้ามาในป่าอีกครั้งนะครับหลังจากห่างหายไปนานนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปสำรวจป่าไปทำอะไรกันนะครับก็รอลุ้นรอติดตามไปด้วยกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบรรยากาศข้างหน้านะครับจะเป็นยังไงนะฮะก็รอลุ้น รอติดตามไปพร้อมๆกันนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ตามลำห้วยนี่แหละเพราะว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับพยายามจะถ่ายคลิป เดินในลำห้วยนะเพราะว่าอากาศจะสดชื่นหน่อยนะฮะระหว่างนี้เดินมาก็เหงื่อออกเต็มนะฮะตอนนี้โอเคนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะฮะยังไงก็ใครที่ชอบดื่มกาแฟนะผมก็มีแบรนด์ของตัวเองนะ Dow Lifestyle นะฮะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูนะว่าผม ได้กินดื่มยังไงนะฮะก็รอดูนะฮะว่า รอผมสั่งไอตัวดริปกาแฟมาฮะถ้ามาเนี่ยผมจะว่าเอาที่ดริปกาแฟเข้าป่าเนี่ยฮะเดี๋ยวไปดื่มกาแฟในป่าโอเคเดี๋ยวเราลุ้นบรรยากาศข้างหน้าไปด้วยกันนะฮะโอเคนะครับ อากาศร้อนมากๆครับทุกคน ช่วงนี้เป็น หน้าร้อนฮะแล้วก็ ดีหนึ่งอย่างฮะที่เรา เข้ามาในป่านะมันจะเย็น อยู่นะครับแต่ก็ช่วยได้เยอะเลยนะ เวลาอากาศร้อนนะฮะทุกคน โอ้ทางตันนะฮะทุกคน นี่เป็นลำห้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะพยายามเลาะข้างๆลำห้วยขึ้นไปดีกว่านะทุกคน นี่ครับทุกคน เดี๋ยวขอนั่งพัก สักแป๊บหนึ่งอากาศร้อนมากครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไปอีกเส้นหนึ่งนะเส้นที่ น้ำน้อยนะก็คือเส้นนี้นะครับทุกคนเพราะว่าผมจะไป ที่ต้นไทรต้นหนึ่งนะผมไม่รู้ว่าจะเจอต้นไทรหรือเปล่ามีคน บอกเล่าให้ฟังนะครับว่า ลองไปดูนะฮะต้นไทรต้นนี้นะฮะลักษณะต้นไทรก็ไม่เหมือน ต้นไทรธรรมดานะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นไปดูนะทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูไปด้วยกันนะฮะบรรยากาศที่นี่ก็ร่มรื่นนะฮะเดี๋ยวขอนั่ง พักสักแป๊บหนึ่งนะฮะเพราะว่าเหงื่อออกเต็มนะฮะตอนนี้ เพราะว่าอากาศร้อนด้วยฮะด้วยสภาพอากาศช่วงนี้ก็ร้อนมากๆครับ ข้างหลังก็จะเป็นเสียงน้ำไหลนะฮะเป็นน้ำตกขนาดเล็กนะครับ ก็จะเก็บบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ โอเคนะครับทุกคนยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราจะลุยต่อนะฮะ ทางก็จะประมาณนี้นะ ดีครับอุ้ย ทุกคน รอยเท้านี่ อันนี้เป็นหมาป่าหรือเปล่าทุกคนรอยเท้านี่ทุกคน เดี๋ยวดูใกล้ๆนะ นี่ ปลายนิ้วผมนะครับทุกคน มันมีรอยตีนสาม นี่นะ หมาป่าหรือว่าอีเห็นผมก็ไม่รู้นะทุกคน นี่นะฮะ ก็รอยเดิน จะขึ้นไปได้หรือเปล่าทุกคนทางก็จะประมาณนี้นะ เราก็อยากจะพาไปดูนะสถานที่แปลกๆนะทุกคน จะบอกว่าเป็นต้นไทรนะ ติดหลุมฮะ รกมากครับทุกคน ทางนี้น้ำไม่ค่อยเยอะนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งนี่ น้ำไหลเต็มนะฮะ โหทุกคน ต้องระวังนะ ใจหายหมดเลยนะเมื่อกี้เกือบเหยียบใส่งูนะ บริเวณนี้นะครับ มันเลยไปทางนู้นนะโอ้โห ต้องระวังนะ เกือบเหยียบใส่งูนะเมื่อกี้ ตกใจหมดเลยทุกคน ใจหายหมดเลยครับใจหายแวบเลยครับ มีงูด้วยทุกคน โอ้โห อันตรายอันตรายนะ เป็นดงกล้วยป่านะทุกคน ดงกล้วยป่าครับ บรรยากาศมืดครึ้ม ไม่ใช่ บรรยากาศครึ้มๆนะมีแดดออกแล้วก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า แดดออกสลับกับ เมื่อกี้ อากาศก็ร้อนจัดเลยนะ โอ้โห เนี่ยครับ ผมมาเจอขี้นกฮะรอยขี้นกนะ มันน่าจะเกาะกิ่งนี่แหละ นี่ แล้วมันก็ขี้ตกมาบริเวณนี้นะเพราะว่ามันน่าจะลงมากินน้ำนะช่วงนี้อากาศร้อนเลย นกตัวเล็กตัวน้อยฮะลงมากินน้ำบริเวณนี้แหละ เพราะว่าขนาดเราก็ร้อนมากครับนกน่าจะร้อนเหมือนกัน เสียงอะไรนะเสียงลมป่ะ เฮ้ยตัวอะไรอะ ทุกคน น่าเป็นสัตว์นะทุกคน มันหนีผมเมื่อกี้นะ อยู่ฝั่งนู้น ครางเมื่อกี้ ไก่ป่าหรือเปล่า หรือว่าเก้งนะไม่รู้อะ อยู่ฝั่งนู้นนะ มองไม่เห็นนะทุกคน ได้ยินแต่เสียงนะเมื่อกี้ ผมรู้สึกแปลกๆนะทุกคน ระหว่างที่ผมเดินมานะมีเสียงอะไรไม่รู้ครับแว่วแว่วแว่วบริเวณหูนี่นะ เนี่ยทุกคน น่าจะเป็นต้นไทรต้นนี้นะที่ เขาเล่าให้ผมนะ ว่ามันมีรากยาวๆห้อยลงมาเป็นเส้นเป็นเส้นนะ เดี๋ยวพาเพื่อนพี่ไปดูกันนะฮะ บอกว่ามันอยู่ติดกับลำห้วยนะครับ น่าจะเป็นต้นนี้แหละ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูกันนะครับ เฮ้ย โอ้โหทุกคน ดูสิครับ ราก ต้นไทรนะนี่ โคตรใหญ่เลยทุกคน ต้องระวังนะเผื่อมีงูนะ โอ้โหอันนี้รากต้นไทรนะทุกคน โอ้ สวยงาม มากครับทุกคน อันนี้เป็นรากต้นไทรนะต้นไทรต้นนี้ โอ้โห ผมเพิ่งเคยเห็นนะต้นไทรแบบนี้นะอันนี้อยู่ในป่านะทุกคน โอ้โหแบบนี้เลย ปะโถ อันนี้เป็นรากหมดเลยนะที่ห้อยลงมานะทุกคน ผมก็ว่านะมีคนให้ผมมา เก็บบรรยากาศให้คุณผู้ชมดูนะ เหมือนมีคนเรียกนะเมื่อกี้ ผิวปากครับ ลองฟังดีๆ ครับเพื่อนๆทุกคน ผมว่าต้นไทรต้นนี้นะอายุไม่ต่ำกว่า100 กว่าปีนะทุกคนเพราะว่าสังเกตเลยนะทุกคน รากมันเยอะมากครับแล้วก็ต้นค่อนข้างจะใหญ่นะทุกคน นี่ฮะมีส่วนมากมีแต่รากนะที่ห้อยลงมานะทุกคน อายุน่าจะยาวนานสุดๆนะ มีคนแนะนำนะว่ามาถ่าย บรรยากาศ ต้นไทรต้นนี้ให้ คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ แล้วก็ผมก็มาคนเดียวนะฮะคนบอกทางให้นะผมก็ แบบเดามานะฮะ ไม่เคยมาด้วยนะฮะ แต่ดีนะที่ถูกมาถูกนะฮะ ยังไม่หลงนะทุกคน มีเสียงอะไรไม่รู้ทุกคน เหมือนคนคุยกันนะทุกคน เพื่อนๆครับเพื่อนๆได้ยินเสียงอีการ้องไหมครับ ลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีนะ ยิ่งเราอยู่ในป่าด้วยยิ่งต้นไทรนะครับมันมี บางทีมันอาจจะมีเจ้าที่ เจ้าทางนะฝังอยู่ ในบริเวณต้นไทรนะผมว่าผมรู้สึกแปลกๆตั้งแต่ผมขึ้นมาแล้วหูอื้อทั้งสองข้างนะเมื่อระหว่างที่ผมมาถึงจุดที่ ผมนั่งนี่แหละครับผมก็ นั่ง แล้วก็ผมก็ได้ยินเสียงคล้ายคนคุยกันนะครับ ดังอยู่ในหูผมนะครับไม่รู้มันดังมาจากจุดไหนนะครับ แต่ไม่รู้ว่า บริเวณที่นี่มี เจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่านะครับผมก็ไม่ทราบนะเพราะผมไม่ได้ลบหลู่นะครับผมไม่ถึงแม้ไม่ใช่ผมไม่เชื่อนะผมไม่ได้ลบหลู่นะแต่ผมก็ต้อง คำนึงถึง ความปลอดภัยของตัวเองนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเก็บบรรยากาศอีกเล็กๆน้อยๆแล้วครับผมจะเดินออกจาก บริเวณต้นไทรนี่ฮะผมรู้สึกว่าแปลกๆครับหูอื้อไปข้างหนึ่งนะเมื่อกี้ เสียงนกร้องนะทุกคน โหทุกคน ลมแรงมากครับตอนนี้นะ อุ้ย นี่ทุกคน ตอนนี้ลมมานะลมแรงมากเลยมีกิ่งไม้ตกเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าผมมาที่นี่หรือเปล่านะ นี่ มืดมากนะตอนนี้ ทางนี้ก็มืดนะฮะ ลมมานะทุกคน ยี่ผมว่าผม รู้สึกไม่ค่อยดีนะ ฝั่งนู้นนะลมตีเข้ามาแรงมากครับ เดี๋ยวผมน่าจะออกจากบริเวณนี้นะ ผมกลัวกิ่งไม้ตกใส่หัวนะฮะอันตรายนะ เนี่ย ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะทุกคนตอนนี้ ตอนแรกผมว่าผมจะเก็บบรรยากาศอีกนิดหน่อยนะ ป่าต้นนี้นะ ต้นไทรต้น นี่เสียงนกร้องเต็มเลย ไม่รู้เจออะไรหรือเปล่านะทุกคนลมก็มานะ โอเคเดี๋ยวพยายามรีบออกจากที่นี่นะครับ ทุกคน ผมรู้สึกปวดหัวยังไงไม่รู้นะ ปวด หนักตรงนี้ด้วยนะทุกคนหนักท้ายทอยนะ เหมือนมีอะไรอยู่ท้ายทอยนะ ไม่รู้ว่า ต้นไทรต้นนี้นะฮะ มีผีอยู่หรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมไม่เชื่อแต่ผมก็ไม่ได้ลบหลู่นะทุกคน นี่ เมื่อกี้มีลมมาเต็มเลยอันตรายด้วย รู้สึก กลัวยังไงไม่รู้ฮะตอนนี้ เดี๋ยวผมจะออกจากจุดนี้ดีกว่า รู้สึกไม่สบายใจนะทุกคน ออกไปดีกว่านะครับเพราะว่า เราก็ไม่รู้นะ ว้าว โหถลายลงมาทุกคน นู่นนะ ต้นไทรต้นนู้นนะต้นนั้นนะเดี๋ยวผมจะลงไป บริเวณลำห้วย โอ้โห ว้าว โอ้ ทุกคน เอาเรื่องเลยทุกคน ลงมาถึงบริเวณลำห้วยปุ๊บนี่ รู้สึกหายเลยทุกคน เมื่อกี้ มันหนักมากครับบริเวณท้ายทอย รู้สึกเบาลงเลยทุกคน อันนี้เป็นเรื่องจริงนะทุกคนผมไม่ได้โกหกนะ ผมบอกตามความรู้สึกผมเลยนะคนบางคนอาจจะคิดว่าผมโกหกก็ได้นะทุกคน แต่ผมพูดจริงๆนะเมื่อกี้นี่เหมือนมันหนักมากครับบริเวณนี้ ผมเดินออกจากจุดที่มีต้นไทร ปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่า มันเบาลงเลยนะทุกคนไม่รู้ว่ามันสาเหตุเกิดจากอะไรนะทุกคน ก็ บางคนอาจจะคิดว่าผมโกหกก็ได้นะครับแต่ผมบอกตรงๆครับผมพูดตามความจริงนะความรู้สึกตามความรู้สึกผมเลยนะ ตอนนี้นะผมก็ได้เดินออกจาก บริเวณต้นไทรยักษ์นะ ผมก็กลับลงมาตามลำห้วยนะ ผมก็จะเดินออกจากป่าที่นี่นะผมรู้สึก ไม่โอเคนะทุกคนเพราะว่ารู้สึก เมื่อกี้นะฮะ มีอาการมึนๆหัวแล้วหูก็อื้อไปข้างหนึ่งนะครับทุกคนแต่ตอนนี้ผมรู้สึกมันก็ดีขึ้นเยอะมากนะครับตั้งแต่ผมเดินออกจากบริเวณต้นไทรยักษ์นะครับทุกคน อันนี้เป็นเรื่องจริงนะผมไม่ได้โกหกนะครับทุกคนหลายคนอาจจะคิดว่าผมโกหกก็ได้นะทุกคน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยเพราะว่ามีคนแนะนำมานะว่า ลองมาถ่าย ต้นไทรยักษ์ต้นนี้ให้ดูหน่อยนะ เพราะว่ามันอยู่ในป่าลึกเลย ผมไม่เคยมานะมีคนบอกเส้นทางนะผมก็มาถูกอยู่นะครับทุกคน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็จะพยายามไปทุกที่นะครับทุกคน นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ คลิปนี้นะฮะ ยังไม่ได้ นอนป่านะฮะยังไงก็รออดใจรอนิดหน่อยนะฮะกับการนอนป่าของผมนะ ช่วงนี้นะตอนแรกผมก็ตั้งใจนะจะมา เก็บบรรยากาศนอนในป่านะแต่วันนี้ด้วยเหตุการณ์แบบนี้นะ ผมรู้สึก มึนๆยังไงก็ไม่รู้นะ โอเคนะฮะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ